คิดถึงเองเว้ยจีนวย
ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่
คิดถึงเองเว้ยจีนวย
เอาสอนหน่อยดิ
วันนี้อีผ้าไข่หนุ่ยไปกินเดทกันกินข้าวอาหารตาย
วันนี้อีพาไข่นุยไปเดทกัน
กินข้าวอาหารตาย
กินข้าวอาหารตาย
ไปเร็วยังไม่ได้กินข้าวที่น้องกินข้าวยัง
ต้องจับมือเหรอ
แฟนกันอย่างนี้เลยปกติพี่กับแฟนนะ
แล้วหนูกับแฟนเก่าขี่คอกันเลยนะเวลาเดินไปกินข้าว
ทีหลังเป็นไงวันแรกอะไรก็ได้ไอ้เหี้ยเดทกันอะยังไงก็ได้อะสมมติอันนี้วันแรกแล้ววันนี้เดทกันวันแรกโอ้ยเป็นยังไงมั่งโอ้โหอากาศสบายเนาะขี่คอกันแบบน่ารักไป เที่ยวแล้ววะ
เขาจะต่อยหนูคืนปะ
พี่หมั่นเที่ยวแล้ววะกินไว้
เขาจะต่อยหนูคืนปะ
หมั่นเที่ยวแล้วพี่อะ หมั่นเที่ยวแล้วเต้
เดี๋ยวจับเวลา คือความรู้สึกเหมือนกันพี่ความรู้สึก
ฮะ
ความรู้สึกเหมือนกัน
กลัว ตื่นเต้นอะ พี่นุ้ยช่วยเรียกพี่หน่อยได้ไหมพี่ได้หันหน้าไปแบบว่าไงอะไรเงี้ย
ไข่นุย
แบบ